สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุคูสุคนเด้อจ้ามื้อนี้สร้างเพิ่นก็มาติดประตูเฮือนนางน้อยแล้วสร้างสร้างเอเทิร์นก็ได้เมื่อไปเที่ยมหอยส่งฮอด
ส่งฮอดเรือน
ฮอดเฮือน
นั่นแหละ
ถึงที่ปลอดภัยกันแน่วันนี้
สะสลาจะว่าว่ามาแล้วมาแล้วปิดล้างเชอ
เออกี้นี่เพิ่นเอิ้นเฮามาถ่ายอยู่เลยมันมาคือเป็นหลังใส่บัดนี้ ประตูบานน้อยๆเนาะเปิดได้บ่
คอยเอ็ดได้ลูกเพราะว่ากาวนี่แห้งนะ
กะเออ
เดี๋ยวเก็บยังก่อน
แม่วันจันทร์น้องมุกพักโรงเรียนมื้อหนึ่ง
ถ่ายเอาอ้ายข่อยเลย
เงินได้พันหนึ่ง
อ้ายข่อยสองคนอ่ะ
เฮาก็เอาผ้ากังขึ้นไว้เทิงเพิ่นก็สิทากาว
แทนเลย
มีหยังอีนางน้อย
<laughs>
ฮะฮะ
ขอทายแน่เลย
เออกระทายไหม
อันนี้ได้ทายอยู่นี่
เออเอ้าเดี๋ยวทายรถนะอีหล่ะ
<laughs>
อยู่ห่างยังให้เป็น
เออเวลา
ห่างไป
เวลาเรือนยังใหม่ๆเก่าท่านในแห่งเด้อเจ้าคอยคอยเรือนจังซี่เด้อเจ้าอยากกระแทกแฮงปึ้งปึ้งเด้ออีหล่ะกระแทกแฮงนี่มันมันสิแตกได้เออกาวมันสิแตกเหรอวะกาวกาวมันแม่นอื่น
โอ้
แล้วอะไรบัดนี้ แล้วบ่แรงมามีทันสำเนาะตอนเอ็ด
เนี่ยถามหาอยู่เนาะ
สิช็อตนะ
ทากาว
แม่อีหยังนะ
เก้าลูกเก้า
เก่าหยัง
เก้าติ้นไหนมันแหน่
กาวติดหู
หือ
กาวติดหูมาเบิ่งดู
หูไผ
โอ้หูหูผู้เว้าอยู่หั่นแหละลองบ่
บ่
น่ะ
มาลอง
คือบ่ลองเบิ่งซั่นน่ะฮะ
บ่
ฮะคือบ่ลอง
บ่ย้านเจ็บ
เอ้ยมันบ่เจ็บคือเก่ากาสร้างดอก
นี่แห่งแน่นแล้วว่าทนทานเลย
ย้านบ่ได้ยิน
ยังไม่ได้ยิน
เป็นหยังยายบ่ได้
ย้านบ่ได้ยินเสียงเขาเอิ้น
โอ้
มื้อนี้ไปเอ็ดหนานพักป้าคนไปบักหลายๆหนึงห้องสุกอยาเขาไม่ได้ไปโล่มเลยมีฮูว่าอาจารย์ให้ถือเสมมาอาจารย์หายจนเพิ่นก็นั่งอยู่ทำอิฐว่าสิมาเอาเสมอยู่เฮือนนี้แหละพัดเขาไปหายืมเสมน้ำเขาก่อน
เอาลงเลยแม่ใหญ่เอาเอาเอาเงินไปปอนหมูไหมเหลือพันเหลือพันหนึ่งไปรถคือเก่งสิลูก
ลุงระเบิดมื้อนี้นะ
ป้าเจ้าคือเก่งสิลูกจงพันหนึ่งคุณมา
<laughs>
มันไม่
เอาอ่างด้วยอ่างด้วยเรือพันหนึ่งมาจากโรงเรียนนี่
ลุงเบิร์ด
นี่
ลุงเบิร์ดเลย
เอาไปปอนหมูเด้อ
ใหญ่แล้วยัง
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยแม่อุ้มอยู่
ดีใจบ่เฮ็ดอันนี้ให้ดีใจบ่
ดีใจบ่ลูก
ดีใจบ่
งามบ่
งามบ่
อ่ะขอบใจเพิ่นน่ะลูก
เออ ไงมานี่สิเป็นคนหูผู้ดีเป็นผู้งามเลยเนี่ยเจ้าเนี่ย แต่ผู้ชายนี่คือกันเนี่ย
<laughs>
เบิ่งก็ฮู้
บ่ยองนี่น้อยใจแล้วบ่
บ่ยอมนี่น้อยใจนะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพวกไอ้นางก็มาแล้ว
อยู่ในเฮิร์นมันบ่
ถ้าเฮือนโคนี่ก็
ไปไปเอาหมอไป
เฮาบ่ได้ปูอันนี้ซ้ำเด้อจ้าเพราะว่า อ้าวถ้าว่าถ้าตัวหน้าตัวในพี่น้องเอ้ยอีเมเธอซ้ำนี้ก็ ซ้ำนี้ไปก่อนเดี๋ยว สมมุติว่าอยากต่อเติมหยังก็ คอยให้นางน้อยหาเงินใส่นี่แม่เบิดก่อน <laughs> เด้อจ้าลืมบอก ห้องน้ำก็ยังคือเก่า มื้อนี้ ก็สิเริ่มอนามัยเฮือนแล้วจ้าถูห้องถูเฮือน กวาดเฮือนเช็ดขี้ฝุ่น ถ่ายเลยเด้นี่ <laughs> นั่นแหละของเรามันประตูน้อยเนาะ แมตรหนึ่งซื่อๆประตูนี้
แม่น
แม่นบ่ แมตรเท่าใด เออแมตรเท่าใดแหละ แมตรหนึ่งซื่อๆ
ไหลเป็นชุด ชุดหนึ่งเท่าไรจักเราไหลเท่าไรให้ แพงเนาะ
แม่นแหละประตูมันประตูน้อยๆหนึ่ง
เดี๋ยวเมื่อคอยให้คอยติดตามเจ้าเมื่อ
<laughs> สางเพิ่นก็มาฮอดเฮือนเพิ่นก็แชตมาบอกนางน้อยแล้วว่ามาฮอดเฮือนแล้วเด้อนางน้อยเพิ่นแชตบอก ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย ไอ้พรหาก็มาแต่ไปส่งช้างนี่แหละจัง ได้มาเอานางน้อยมันก็เลยช้า ทำอิฐมื้อนี้ว่าสิมากับเจี๊ยบแหละแต่ว่าอื้อให้แม่มาเอาก็ได้ เพราะว่าอีกผู้หนึ่งเด้สิเมือนำ อื้อ ปิ้นมาปิ้นมา
จะอี
น้องบ้านใหม่น้องบ้านใหม่นี่บ่สู้กินเองเลย
น้องบ้านใหม่บ่
มีแต่ท่าให้ป้อนแม่น
กินได้เนี่ยเก่ง
น้องบ้านใหม่ โอ้ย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 
โอ้ย เพิ่นหิวเพิ่นหิวสร้างเพิ่นก็เมื่อแล้วเพราะว่าแล้วแหละเฮาเตรียมอนามัยเฮือนแม่เอ้ย มื้อแลงมื้ออื่นมื้อฮื้อกวาดเฮือนถูเฮือนทา ขึ้นเฮือนก็สิเป็นวันที่สามเนาะวัน
แม่ขอเชิญชวนเลย
แม่น
น้องบ้านใหม่นี่ว่ามัน
เดี๋ยวก็ยังสิไปบอกอันนั้นอีกบอกทางสาวตู้แล้วก็บ่าวภาพเนาะยังบ่ทันได้บอก
บ่ภาพก็ มามื้อนี้ฮะ
แม่บอกเพิ่นละ
ถ้าคลิปที่อัน
อ้าวชิชิม
คลิปที่ อ่าสร้างเพิ่นเขาอันนี้แหละแม่นอยู่ช่องบ่ภาพเพราะว่าบ่ภาพมาทัน
อ๋อ
ค่ะ
แม่นแหละไผมาทันก็ถ่ายโลด <laughs>
ไปให้น้องกินเลยลูก
น้องบ้านใหม่นี่บ่มากินเองเนาะ
กินเองอยู่แต่เพิ่นสิมีกินหลายเพิ่นจะเฮอปอนเด้เห็นบ่นะ
อืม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  อันนี้
ขึ้นแล้วหนเคิงอยู่เลยบ่หรือว่าหนเคิงเข้าก่อน
เป็นนางน้อยซื้อวันอะไรนี่
น้องอบอุ่นของเจ้าฮะ
อืมเออเออ
ร่วมกันกับบ้านใหม่ อบอุ่นหั้นนะ <laughs> ซื้อที่ป้าอันเพิ่นตั้งให้ สร้างเพิ่นก็เอ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเมื่อแล้ว ดีใจหลายเว้ยแล้วหมดแล้ว
ห้องเราไปเฒ่าแล้ว
เอ้ยยัง
ไปเฒ่าก็ได้ที่เนาะ
โอ้ยเราเป็นเพลอเด้เออโลด
น่าเฮ้ย
แล้วขอให้มือได้ มือผู้ชายได้
ถ้าให้เก่ามาแน่เขาจักเอาผ้าม่านลง
สี่เช้า โอ้ยผู้ชายเลยอุ้มน้องอุ้มลูก น้องอุ้มอุ้มน้อง
เท่
ถ่ายเอาอยู่ฮะเห็นบ่อยู่เมื่อเรายังถ่ายเอาอยู่
ๆอ้าวสิเมื่อแล้วก็บ๊ายบายก่อนยังเมื่อเลยบ๊ายบายกล้องก่อน เออ <laughs>
เพิ่นมีแต่ยังให้หมู่ป้อนได้เพิ่นนี่
สำออยเก่งเธอได้
เอาเราลงเพจขึ้นเอาแบบ
<laughs>
ให้เมื่อเอาไอ้เหี้ยเอาลงเพจ
ช่องค่อยเดียว
อ่า
ช่องค่อยเนี่ยมันธรรมดา
เออ
จับเอง
อืมจับเองสบายเนี่ยนะ
จับเองสบาย น้องโอบนจับเอง
เอามันไม่นี่นี่
กินจักเทื่อนี่ นี่นี่นี่กินก้านกินก้าน เดเห็นบอกกินก้าน
เออเพิ่นมากินก้านผู้นี้ฮะ
แม่ผู้นี้ก็มาผู้นี้ก็มากินเบิดเลย
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า มาบ่ทันสร้างเพิ่นนะนะใส่ประตูก็บ่เป็นหยังเข้าเบิ่งซองบ่ภาพได้ <laughs> ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่น้องมุก
บาย